การขอดูอาเป็นภาษาไทยพี่น้อง ขอดูอาเป็นภาษาไทยนี้ ในขณะที่เราละหมาด สามารถที่จะกระทำได้ไหม เนาะ ไอ้คนที่ขอดูอาเป็นภาษาอาหรับที่เขาควายจำอ่านโคลงนั้นได้และไม่เลยพี่น้องอะ แต่สมมติว่าเรามีฮายัตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดุนยาหรือเรื่องอาคิเราะห์ เนาะนี่คือฮายัตของเรา นะเรื่องอาคิเราะห์ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์ตรงนี้เราจำอยู่เลยพี่น้องโคลงเลยตรงนี้นี่ โคเนี่ยมายังก็โคไปเลยเนาะ แต่ว่าที่เป็นฮายัตธุระเราเรื่องอื่นๆ เนี่ยยาอัลลอฮ์นะโลกจานล้านจันนี่ปวดหัวจังเหลวมันปันนั่นปันนี่เราจีโคเป็นภาษาไทยนี่พี่น้อง แต่โคในละหมาดในขณะเรามายัง นานี้สามารถที่จะโคได้ไหม นะเนาะ
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบางกายสมายคาหมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัส 9130332842 บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตันอะลีมุนฮะกีมวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีม กาลัลมุศ็อนนิฟูเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟานาบิอุลูมิฮิฟิดดารัยนีอามีน ดากะก่อนอ่านหนังสือวันนี้พี่น้องนะสักประเด็นปัญหาหนึ่ง นะที่พี่น้องของเราถามเข้ามาเนี่ย ก็ยังสงสัยเนาะเลกา ข้างข้าใจเนาะเราจะได้ทำให้มันถูกต้อง ประเด็นปัญหาของวันนี้ก็คือการขอดูอาเป็นภาษาไทยพี่น้อง ขอดูอาเป็นภาษาไทยนี้ ในขณะที่เราละหมาด สามารถที่จะกระทำได้ไหม เนาะ ไอ้คนที่ขอดุอาเป็นภาษาอาหรับที่เขาควายจำอ่านโคลงนั้นได้และไม่เลยพี่น้องนะ แต่สมมติว่าเรามีฮายัตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดุนยาหรือเรื่องอาคิเราะห์ เนาะนี่คือฮายัตของเรา นะเรื่องอาคิเราะห์ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์ตรงนี้เราจำอยู่แล้วพี่น้องโคลงแล้วตรงนี้นี่ โคในมายังก็โคไปเลยเนาะ แต่ว่าที่เป็นฮายัตธุระเราเรื่องอื่นๆเนี่ยยาอัลลอฮ์นะโลกจานล้านจันนี่ปวดหัวจังแล้วมันปันนั่นปันนี่เราจีโคเป็นภาษาไทยนี่พี่น้อง แต่โคในละหมาดในคณะเรามายัง นานี้สามารถที่จะโคได้ไหม นะเนาะ นะเพราะฉะนั้นคำตอบของประเด็นนี้พี่น้อง การโคดูอาในขณะที่เราละหมาดเนี่ย เราโคเป็นภาษาไทยหรือภาษามาลายูหรือภาษาอังกฤษหรือภาษาคมเขมรแล้วแต่เลยพี่น้อง ถ้าเอินจากภาษาอาหรับนั้นเขาเรียกว่าภาษาอาญามียะ อายัม เนาะ อันนี้ว่าเราคนเมืองไทยแต่เดี๋ยวมันว่าอ่ะแล้วมันอยู่เขมรละมันนี่โคภาษาเขมรเหมือนกันนั่นแหละเนาะ เอินจากภาษาอาหรับเลยง่ายๆว่าเนาะอีเป็นภาษาไทยภาษามาลายูภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรก็แล้วแต่ เราจะโคในละหมาดได้ไหมนี่ประเด็นนี้ มีการตับเส้นเยกเยอธิบายโดยสองกรณี โนมันมีอยู่สองกรณีพี่น้องนะนี่พี่น้องฟังเสร็จต่อคืนลบไปทำได้เลยแหละแต่เลยเนาะ สองกรณีที่ว่านี่หนึ่งมัน ดูอาที่เราใช้โคในละหมาดนี้ เขาเรียกว่าเป็นดูอามะซูร ดูอามะซูร ดูอามะซูรที่ว่านี่ก็คือดูอาที่มีฮะดีษระบุรายงานมาว่านาบีเคยอ่านนบีเคยใช้ให้ซอบัตอ่านซอบัตเคยทำนบีเคยทำนี่แหละเขาเรียกว่าอัดดูอาอุลมะซูรุ ดูอามะซูร นะดูอามะซูรก็คือไออัลมังกูลูมินัดดูอาอีฟีฮาซัลมะฮานอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือดูอาที่นบีเคยใช้อ่านในมายังนั้นพี่น้อง นะหรือใช้ให้ซอบัตอ่านในคณะมายัง ใช้ให้ซอบัตกระทำหรือนบีกระทำเองเวลาตอนสุญูด นะเวลาก่อนที่จะให้สลามไม่ใช่อัลลอฮุมฟิลลีมากอดดัมตัวมาคอรตัวได้ที่เราไฟนั่นพี่น้องนั่นเขาเรียกดูอามะซูดพี่ นะ อัลลอฮุมฟิลลีซัมบีดิกอฮูวะจิลลาฮูเรที่เราไฟตอนสุญูดนั้นนั่นคือเป็นดูอามะซูดพี่ เนาะ ถ้าเป็นดูอามะซูด <coughs> นี่คืออับดอนนะพี่น้องนะอับดอนที่สุดแล้วดูอาที่นบีเคยใช้ดูอาที่นบีสั่งให้ซอฮาบะฮ์กระทำ ดูอานั้นแหละอับดอนที่สุดประเสริฐที่สุด ดูอามะซูดนี้เช่น นะมีฮะดีษอันนี้ผมยกตัวอย่างเลยเนาะดูอามะซูดนี่ง่ายนะพี่น้องเปิดไปอ่านเลยในหมวดฮะดีษก็มี นะเวลาซอฮาบะฮ์ใจอ่านในมายังนะมีฮะดีษรายงานมาว่านบีอ่านในมายังนบีชายอ่านในซูญูดอะไรต่างๆนั่นเนาะ นั่นเขาเรียกว่าดูอามะซูด เนื่องจากนั้นเนื่องจากดูอามะซูดนี้ว่ามิลอาซานิลอัดอียะติ มุสลิมบอกว่าส่วนหนึ่งจากดูอาที่สวยงาม บทหนึ่งก็คือมารอวาฮุนบุคอรียูอันอบีบักอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็คือฮะดีษที่รายงานโดยท่านอิหมัมบุคอรี จากท่านอบูบักอัสซิดดีกเนี่ย อันนะฮูกอนยารอซูลัลลอฮ์ อันนี้ผมยกตัวอย่างเลยเนาะนายกตัวอย่างดูอามะสุดอบูบักนี่กล่าวว่าโอ้รอซูลัลลอฮ์ อัลลิมนีดูอาอัน โอ้รอซูลัลลอฮ์ท่านจงสอนดูอาสักบทที่ให้กับฉัน อัดอูบิฮีฟีซอลาตีซึ่งดูอาบทนี้ฉันจะได้นำไปขอ ดูอาต่ออัลลอฮ์ฟีซอลาตี ในการละหมาดของฉันเวลาฉันละหมาด เนี่ยอบูบักขอต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยท่านนบีท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ตอบว่ากุลท่านจงกล่าวเถิดโอ้อบูบักนี่ดุอา อัลลอฮุมมะอินนีซอลัมตุนัฟซี โอ้อัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันนี่ซอลิมโชโกงเบียดเบียนตัวของฉันเอง ซุลมังกาซีโร ซึ่งเป็นการซอลิมชนิดที่มากมาย นี่เป็นดุอาที่สารภาพต่ออัลลอฮ์ วะลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตาและไม่มีใครสามารถที่จะอภัยโทษโปรดบาปได้ยกเว้นท่านเท่านั้นโอ้อัลลอฮ์ ฟาฟิรลีเมาฟิรอตัมมินอินดิกา โอ้อัลลอฮ์ท่านจงอภัยให้ฉันโดยเถิดซึ่งเป็นการอภัยมาจาก ทัศนะของท่านมาจากพระองค์ท่าน วะรฮัมนีโอ้อัลลอฮ์ท่านจงเมตตาต่อฉันโดยเถิดอินนะกะอันตันกอฟูรุรรอฮีมท่านเท่านั้นแหละ เป็นผู้ที่อภัยยิ่งและเมตตายิ่ง เนี่ย ซึ่งดุอาบทนี้ว่าการนบียูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัดดะอูบิฮีฟีศอลาติฮ์นบีก็ใช้อ่านใน ละหมาดของแกกัน เนี่ยพี่น้องเขาเรียกว่าดุอา มะโซด พอเข้าใจตรงนี้แล้วนอนดุอามะโซด มันมีมากมันมีหลายบท นะมันตั้งเพศนั่นแหละ ที่เราอ่านอยู่ในมายังที่ก็โซนให้นั่นเนาะ อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกามินอาซาบินนารวะมินอาซาบิลกอบรีวะมินฟิตนะตินมะฮยาวันมะมาต วะมินฟิตนะตินมาซีฮิดดัจญาลอันมันเพศนั่น อันนั้นเขาเรียกว่าดุอามะสูตรพี่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นดุอาที่มะสูตรปันนี้พี่น้อง ถ้าเป็นดุอาที่มะสูตรพันนี้แต่ว่าเรานี่อ่านภาษาอาหรับไม่ได้ นะนี่อ่านไม่ได้จีพาไปโค้ในมายัง ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยหรือภาษาอายามียะ แปลเป็นภาษาไทยเนาะ นะแปลเป็นภาษาไทยนี้ แปลผือที่ โอ้อัลลอฮ์โอ้พระเจ้าของฉันแท้จริงแล้วฉันนี่โซลิมเบียดเบียนตัวของฉันเองซึ่งเป็นการโซลิมเบียดเบียนอย่างมากมาย และไม่มีใครอภัยโทษโปรดบาปได้ยกเว้นทานเท่านั้น โอ้อัลลอฮ์ท่านจงอภัยให้ฉันโดยเถิดซึ่งเป็นการอภัยมาจากพระองค์ท่านโอ้อัลลอฮ์ท่านจงเมตตาฉันโดยเถิดเพราะแท้จริงแล้วท่านเป็นผู้ที่อภัยยิ่งและเมตตายิ่ง นี่ผมแปลมาเดี๋ยวนี้ พันนี้เลยนะเวลาสุญูดกับพับโอ้อัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันนี่เบียดเบียนตัวเองอ่ะนาว่าเปิดมายังเก๋ๆนะว่าเอ้ยคนนี้นี่มันเปลกเนาะ ถึงเพราะฉะนั้นดูอาที่มะสูตรนี้และพี่น้องเตเรามาแปลเป็นภาษาอายัม คือแปลออกมาโดยไม่ใช่เป็นภาษาอาหรับ บ้านเราก็เราแปลเป็นภาษาไทยเลย เนาะ อุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์เรามีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกัน3กลุ่ม ว่าได้หรือไม่ได้นั่นเนาะ ได้หรือไม่ได้นั้นมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกัน3กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเป็นทัศนะอัลอาซอฮ์เขาเรียกว่าถูกต้องยิงแล้วฉับมีน้ำหนักแล้วเราคถือทัศนะนี้เลยบอกว่า ถ้าคนที่อ่านภาษาอาหรับได้นั้น แปลไม่ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมายังบาตาย นี่แต่ถ้าคนที่อ่านไม่ได้ ไอ้นี้อนุญาตไอ้แปลได้ นะเราจะไปว่ามันเลยมันจูหยุดปั๊บเนี่ยโอ้อัลลอฮ์โปรดนะ มันมายังผลือก้อนนี้นะแต่มันเล่งภาษาไทย อ๋อถ้าคนที่ อ่านอาหรับไม่ได้นี่ นะ อียังไม่ล่ะ ยังมังเลยเนาะนะยังมังถ้าบางที่บางคนพี่น้องพึงก้าวอิสลามไหมหรือยกตัวอย่าง เนาะที่อ่านมันพันพือละอ่านก็อ่านไม่ได้ปะนี้ เนาะแต่โบเราโดยส่วนใหญ่เลียนี้เราอ่านทุกนะอ่านอกเพี้ยนนั่นเลย นะแต่เราขี้ขานขี้ควายจำดอกมาเยอะ นะขี้ขานขี้ควายดอกบางที่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคนนะยุซีนุนอารบียะ อ่านอาหรับได้ ทัศนะที่สองบอกว่าอนุญาต นะหมายความว่าอ่านได้ไม่ได้ไม่เกี่ยว ทัศนะที่สามบอกว่าไม่อนุญาตเลย นะเนี่ยสามทัศนะ เพราะฉะนั้นเราเลือกยึดถือในทัศนะที่หนึ่งนะเพราะมีน้ำหนักมากที่สุดเพื่อพิจารณา เนาะ นะพิจารณาว่าถ้าเป็นบุคคลที่ ไม่สามารถที่จะอ่านภาษาอาหรับได้นี้ ให้เขาแปลแล้ว แปลได้เป็นภาษาไทย เนาะ แต่ถ้าคนที่อ่านอาหรับได้ดอกแต่ไม่ยอมควายนี่แหละเล่งหายว่าเนาะอ่านทุกอ่านออกนี่แหละไอ้นี้แปลเป็น ภาษาอายัมเป็นภาษาไทยไม่ได้ นะมายังจะบาตาย พอเข้าใจแล้วเนาะ นะโบเรานี่นะถ้าเป็น นะอิสลามบาโกมาที่ดังเดิมส่วนใหญ่เลยนี่ก็คืออ่านถูกเลยนะแต่ถ้าหากว่าอ่านไม่ถูกจริงๆอ่านไม่ออกจริงๆมันไม่ได้จริงๆ ก็ แปลเลยนะอนุญาตในแปลได้ เนาะ ซึ่งถูกระบุกล่าวในหนังสือนะมัจญะโมนะของอิหมัมนาวาวีชะรอห์มุฮัซซับนอเล่มที่3หน้าที่300ถึง301เนี่ย นะกะอิบารัตพี่น้องไปเลยได้ที่ว่าวะอัมมัดดุอาอุนมะซูดฟาฟีฮิซาลาซะตุเอาจุฮินอัศอฮูฮาตายูซุตตัรญะมะตูลิลอาญิซีอานิลอารอบียะติ ทัศนะที่อัศอบอกว่าถ้าเป็นดุอาที่มะซูดนี่อนุญาตให้แปลได้ สำหรับคนที่ ไม่มีความสามารถที่จะอ่านภาษาอาหรับ แต่วะลาตายูซูลิลกอดิริ ไม่ฮารุสให้แปล สำหรับบุคคลที่สามารถอ่านภาษาอาหรับได้ เนาะ นี่คือดุอา มะโซด ดุอามะโซด สองมัน ดุอาที่ไม่มะโซดพี่น้อง คือหมายความดุอานี้นี่เราคิดค้นขึ้นมาเอง นะคิดค้นขึ้นมาเองเพราะฮายัตเรามันมีมาก นะเราค่าคิดค้นขึ้นมาเอง ถ้าเป็นดุอาที่ไม่ใช่มะโซดเราคิดค้นขึ้นมาเองนี่เช่นพันผือมั่งล่ะพี่น้องเช่นว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ขัดใจกับสามีของเรา ไม่คอยโตอัตโตอัลลอฮ์ละหมาดกะไม เราอีคิดดุอาขึ้นมาสักบทที่ไหวโคไหนมายัง อัลลอฮุมมะญะอันซาวจีโออัลลอฮ์จงทำให้สามีของฉันนี่ยกตัวอย่าง มูตีอันลิลลาฮีเป็นคนต่ออัตต่ออัลลอฮ์ ฟีอูมูริฮีในเรื่องกิจการการงานของเขาโรดใส่กับเลยเนาะ ฮะยัดอะไรก็โรดใส่กับไป นะหรือบางคนขอดุอา ปันเพอล่ะพี่น้อง เกี่ยวกับดุนยานี้ นอกา อายัดอะไรมาเลยค่ายคงดี หรือมี ขอให้ ค่ายคงดีได้ประกอบอาชีพการงานเถ ดีดีให้ได้โลกให้ได้บ้านให้ได้รถยกตัวอย่างเรื่องดุนยา ก็ได้เพ่นอะไร เนาะ ข้อฝือเช่น อัลลอฮุมมารซุกนีกัสบันตอยยีบาโออัลลอฮ์ท่านจงทำให้ฉันนี่มีอาชีพการงานที่ดีดี วาวาลาดันโออัลลอฮ์ก็ให้ได้โลกด้วย วาดารอนก็ให้ได้บ้านกันโปรบ้านที่อยู่ก็โหไม่เลว ยกตัวอย่าง อะไรเลยวาจาริยาตันฮัสนาอานะให้ได้มีโลกฐานยิ่งที่สวยหรือปัญญาที่งามว่าไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นดูอาที่ไม่ใช่มะซูดมาจากนบีนี้ ถ้าเราคิดคนขึ้นมา เนาะคิดคนขึ้นมา แล้วกะ เราอ่านเป็นภาษาอาหรับ นะคิดคนขึ้นมาเองนั่น แล้วอ่านเป็นภาษาอาหรับไอ้นี้อนุญาตให้โคได้ในละหมาด เป็นภาษาอาหรับนั่น แต่ถ้าเป็นภาษาอื่นจากอาหรับเป็นภาษาไทย นะเราจีเล่งไทยไอ้นี่ถือว่าไม่อนุญาต โดยที่ไม่มีการคีรับใดๆทั้งสิ้น เอ๊ะมันมัวไม้พี่น้องที่นั่น เอาสักทีก่อนนะสามสักทีก่อน ดูอาที่ไม่มะซูดนะ มะซูดเราฟังเลยเลยก็ดี ดูอาที่ไม่มะซูดคือนบีไม่เคยอ่านในมายังซอบัตไม่เคยอ่านในมายังนบีไม่เคยใช้ซอบัตแต่เป็นดูอาที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง เช่น เราติดหนี้สินมากยกตัวอย่าง โอ้อัลลอฮ์นะนี่บานกาปนรถกาปนนั้นไม่ทันแล้วยาอัลลอฮ์จงให้สิทธิ์กี่ปนในท่านโดยเถิดเดือนนี้นี่ยาอัลลอฮ์เนี่ย ถ้าเราคิดขึ้นมาเองแต่เราใช้เป็นภาษาไทยนี้ อ่านในมายังถือว่าไม่ได้ถือว่ามายังโมฆะบาตายทันทีบีลากีลาเฟ้นดึงกันที่ดอกคีลัมอุลามะปะดอย ไม่มีการคีลัม แต่ถ้าภาษาไทยนี้เลยยาอัลลอฮ์นี่ถึงมาแล้วไม่ฟังว่าคารถคาน้ำคาไฟคานั้นเบียทำทามุนไม่ทันเลยอัลลอฮุมมาก้าวโรเตงอิงชาเป็นภาษาอาหรับ โรโคในสุยุดโรโคในมายังไอ้นี้ อนุญาต โนอันนี้โคได้ อยู่ในมัจญมอชะรอมุอัซซับเล่มที่3หน้าที่300ถึง301นั่นแหละพี่น้องบอกว่า วะลายายูซุอายะคตาริอาดะวะตันกัยรอมะซูรอติน ไม่อนุญาตให้เราคิดค้นแต่งดูอาขึ้นมาซึ่งเป็นดูอาที่ไม่มะซูร เลวายาตีบิฮาอัลอาญาบีอัลอาญามียะและก็เรานำมาอ่านในมายังโดยใช้ภาษาอายัมใช้ภาษาไทย ลายายุสนี่บิลาคีลาฟินไม่อนุญาตนี้ซึ่งไม่มีการคีลับใดๆทั้งสิ้น นี่ไม่คีลับ วะตาบะตูลูบิฮา อัสซอลาตุเลียมายังบาตายด้วย นี่มายังบาตายด้วย บิคีลาฟีมาลาวิคตารออาดะวะตัมบิลอารบียะตีพิษกะเลทาโรคิดคนดูอาขึ้นมาโดยใช้เป็นภาษาอาหรับ ฟาอินนะฮูยายูซุอินดานาบิลาคีลาฟิน ไอ้นี้เป็นที่อนุญาตในทัศนะของมัซฮับชาฟีอียะห์ ที่เรายึดถืออยู่บิลาคีลาฟินโดยไม่มีการคีลับใดๆทั้งสิ้นเหมือนกัน นะ เอาสรุปพี่น้องที่นั่นทราบว่าสงสัยตรงไหนมั่ง ถ้าเป็นดุอามะซูร ในมายังเนาะ อ่านอาหรับก็ได้ ไม่มีปัญหานี่ภาษาอาหรับแต่ถ้าที่อ่านภาษาไทย ต้องพิจารณาเลว่าคนนี้อ่านอาหรับได้ไหม นะถ้าอ่านอาหรับได้อ่านภาษาไทยไม่ได้ ถ้าอ่านภาษาอาหรับไม่ได้อ่านภาษาไทยได้นี่ดุอามะซูร สองดุอาที่ไม่มะซูรเราคิดคนขึ้นมาเองแต่งมาเอง นี่ ถ้าแต่งมาเอง ถ้าอ่านเป็นภาษาอาหรับ ได้ ถ้าว่าแปลเป็นภาษาอื่นจากอาหรับเป็นภาษาไทยไอ้นี่ไม่ได้บาตายมายัง เนี่ยถึงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีฮารัตฮายัดจริงๆในเรื่องดุนยาพี่น้อง หรือเรื่องอาคิเราะห์ก็ไม่ว่า แต่เราต้องการที่จะคิดดุอาขึ้นมาเองนี่เราก็ต้องอิงชะเป็นภาษาอาหรับขึ้นมา ง่ายดอกนะเรา เล่เล่ว่าเราฮายัดเรื่องอะไร นะอัลลอฮุมมะลาตัจญะอันวะลาดีโออัลลอฮ์ทานญาทำให้ลูกของฉันนี่ ปันปือละพี่น้อง สมมติกัดเจเรื่องอะไรอยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็หาภาษาอาหรับใส่เข้าไปนะเราสามารถจะนำไปใช้ได้เวลาเรา ละหมาดฮายัดเวลาเราละหมาดตะฮัจญุด เวลาเรา มายังสุนัตต่างๆที่เรามีฮายัดเนี่ยเราก็ใส่ลงไปในสุญูดได้ โปรตีสุญูดพี่น้องจะใส่ดุอายาวต่อใดใส่ได้เลย ไม่มีขีดจำกัด เรามายังฮายัดสักสองรอกอาจก็ดี เนาะเวลาเราสูยุดนานหมายความว่า นะสูยุดนานนานเท่าใดนานไปได้เลยไม่มีปัญหา เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าโคเรื่องดุนยานี้อิหมัมมาวารดีว่าอัดดุอาอูอิงกานาบิอัมริดดุนยาดุอาถ้าเราโคเรื่องดุนยา เนาะให้ได้บรรจุพี่น้องนะ ให้ได้เลยแหละบ้านเรา บรรจุเลยถึงให้ได้ทำงานที่บริษัทนั้นเลยเงินเดือนสูง ให้ได้โลกใช่ว่าไปเลยเนาะ ถ้าข้อเรื่องดุนยานี้อิหมัมมาวารดีว่าฟามูบาฮุนเป็นเรื่องมูบาห์อนุญาตให้ข้อได้ เอาบิอัมริดดีนถ้าข้อเรื่องศาสนาเรื่องให้อีมานให้ปลอดภัยอาซับในคูโบเรื่องอาคิเราะห์ ฟามัสนูนนอันนี้เป็นเรื่องสุนัตนะและกะวะฮุวะฮะซานุนเป็นเรื่องที่สวยงาม นะอิหมัมมาวารดีได้กล่าวเอาไว้ ถูกบันทึกในหนังสืออันนัจมุนวะฮาดเล่มที่2หน้าที่167เนาะ ก็พอที่จะ เข้าใจเลยนะ เพราะว่าสัปดาห์ก่อนซะว่าพี่น้องบางส่วนเคยถามเลยกันแล้วดูอานั้นดูอานี้แล้วเราจะขอภาษาไทยล่ะนะเนี่ย นะเราเอาจากข้อมูลทั้งหมดนี่นะเราพาไปใช้ได้ เนาะวัลลอฮุอาลัม
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.